พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะค
ค่อยไปจ่ายภาษีเรียบร้อยเมื่อวาน
มันโทษเสียภาษีไม่ได้บอกมันเว้าอย่างนี้
ะ
ครับเป็นภาษี
เออ
รับบริจาคที่ไม่มีต้นทุนเขาบอกว่าไม่มีต้นทุน แต่ตัวเลขผมไม่เปิดเผย
อืม
อืม ใช่
แต่หลายครับ6 หลัก
แสดงว่าลุงเนี่ยเรื่องภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับ
เราก็เตรียมจะถวายศาลาวันไหนคะ
ศาลาเนี่ยผมคิดว่า ช่วงนี้มันก็ โควิดหลายเนาะ
อืมใช่ๆแล้วก็ถวายไม่ได้
ผมว่าเงินที่เหลือจากหักเสียภาษีแล้วผมจะทำต้นกัน
โอ้
กฐิน9 ต้น ผมจะทำเป็นต้นกฐิน9
อ๋อ
ต้น
ก็ต้นนี้
ถวาย 9 วัด
เก้าวัดเนาะค่ะลุง
หลังจากออกพรรษาแล้วค่อย
เออ
เอาไปถวาย
เออ
อาจจะใช้โอกาสนั้นนะครับถวายไปนั่น เพราะอาจารย์ท่านไปรับเงินส่วนนี้แต่ละถวายต้นกฐินกลับ
เอา
อ๋อ ค่ะ
อย่างวัดบ้านเราก็2 วัดก็ว่าไป
แล้วก็ไปให้ถึงเก้าวัดนะคะ
และที่เหลือก็ไปอีก 7 วัดทั่ว
เออ
ใครอยากมันก็ ว่าจะคุยกับ ก็จะปรึกษากันนะเรื่องการที่ทำต้นกัน9 ต้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เราจะทำให้แต่ละช่องเนี่ย YouTube แต่ละช่องที่เขามีวัดอยู่แล้วที่บ้านเขานะ ใครต้องการอยากได้ต้นกฐินวัดไหนต้องการอยากได้ต้นกฐิน
อ๋อ
เออ
ให้นำบัญชีของวัด
อืม
ให้นำบัญชีของวัดนั้นๆมาติดที่ต้นกัน9 ต้น
อืม
โอ
ถ้า YouTube บ้านเราเนี่ยจะไปไลฟ์สดใครอยากร่วมทำบุญกับ9
้
วัดเนี้ย
อืม
ให้เขาเห็นบัญชีวัดหมดทุกต้น
อืม
ไม่ให้มีการโอนผ่านช่องยูทูบเบอร์
ใช่ค่ะ
เพื่อป้องกันการทุจริต คนที่ร่วมทำบุญ และทุกคนจะสะอาดหมด
เออ
ปีที่แล้วจักไผเอามาให้แหน่บ่ให้แหน่จักมาจังนั้นผมบ่เข้าใจครับ
จักเลยอย่าได้จักสรุปเออมันลืมไปเลยเนาะ
ครับ อันนี้ก็เลยอยากใช้ประสบการณ์ที่เคยเฮ็ดมาเฮ็ดปีนี้ให้มันสะอาดธรรมชาติ
ใน ประสบการณ์ในเรื่องของ
เรื่องการโอนผ่าน YouTube
ปู่พญานาค อ๋อ
บางที FC เขาอยากร่วมทำบุญกับลุงพลป้าแตนแต่เขาโอนผ่านมากับ YouTube แต่ไม่รู้ว่าให้ลุงจริงหรือไม่ให้จริงอย่างนี้
อ๋อว่าแบบนี้แหละค่ะ ใช่แล้ว
เราสืบไม่ได้
เป็นตะละมุนวุ่นวายอยู่
ครับ
อืม
อันนี้คือแนวความคิดว่าจะทำแบบนั้น
ค่ะ
อืม
ถ้าวัดไหนสำนักสงฆ์ไหนไม่มีบัญชีวัดเราไม่แปะให้
อ๋อ
อืม
ต้องมีบัญชีวัดเท่านั้น
อืม
ต้องมีตาตั้งว่าไงครับมีตาตั้งของวัด
ค่ะมีตาตั้งของวัด
ได้พอกันได้
ครับ
ผู้หลวงไม่ได้
ตาตั้งวัดกกอกนี่ได้
เออได้ อันวัดอันใจนี่วัดพระเอกมันรู้อยู่แต่สำนักผู้หลวงนั้นไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเป็นเพราะเพียงแต่สำนัก สงฆ์คือไร
อันนี้คือแนวความคิดที่ผมคิดไว้แต่ผมก็ว่าจะเข้ามาปรึกษาผู้ใหญ่แล้วคุยกัน
ค่ะ คือ แล้วหมายถึงว่าลุงเนี่ยตั้งใจที่จะทำจริงเนี่ยคือหมายถึงว่าจากตอนไหนคือหมายถึงว่า
ก็
จากโควิดเบาลงหรือว่า
ไม่ได้โควิดครับตอนนี้เงินที่เหลือของสำนักสงฆ์ภูหลวงก็จะทำมาต้นกัน9 ต้น
ค่ะ
บอกเลย
แบ่งเท่าๆกัน
เก้าต้นแกบอกว่า
เงินเหลืออยู่ประมาณ 70,000 กว่าบาท
กันถิ่นก็มันก็ไปสูงออกพรรษาแล้ว
70,000 กว่าบาททำกฐิน 9 ต้นเฉลี่ยเท่าๆกันต้นกันอ่ะตั้งต้นไว้ที่เท่าไหร่คือเท่านั้น
ค่ะ
เข้าสูงออกพรรษากฐินนะ
ถ้า ครับถ้าออกพรรษาพอคนออกพรรษาปุ๊บมันเป็นเดือนของกฐินกฐิน
อืม อืม มันเป็น
อืม
มหากฐิน
อ๋อมหากฐิน
เออ
เขาเรียกมหากฐินแล้วก็จะทำ
ค่ะ
เก้าวัดแต่ช่วงนี้ก็คือ
ออกพรรษาหน้ากฐินเขาก็บอกอยู่
เราอันนี้เลยไลฟ์ ถ้าเราได้บัญชีวัดมาแล้วแต่ละวัดเราก็ไลฟ์สดได้เลย
อืม
ค่ะ
จะตั้งไว้ที่ไหนก็ได้ตั้งไว้ที่บ้านผมก็ได้หรือจะเอาไปตั้งที่ไหนก็ได้กฐินเก้าต้น
บัญชีวัดเนาะแล้วก็เฮาก็นำไปโทษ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 ตาม
แต่จริงๆแล้วมันถ้าเอาไว้ที่บ้านผมมันก็น่าจะถนัดกว่าเนาะ แต่เราทำแค่ว่า
เหมาะแล้วล่ะ
วัดไหนเขามีบัญชีเอาแปะบัญชีที่ต้นกันเลย
เออไปบัญชีจะต้นกันไปเลย
ไม่ต้องโอนเข้าบัญชีของ YouTube แล้วนะไม่เอาแล้วนะอย่างนั้นไม่เอามันจะไม่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
ดีค่ะดี
FC เขาจะได้ไม่ถามอ้าวฉันโอนไปให้คนนั้นคนนี้แล้วทำไมลุงได้รับหรือยังป้าได้รับหรือยัง
สมมุติคือว่าวัดนี้คือบ่น้อยเนาะก็ว่าไปล่ะ
มันเป็นเรื่องปวดหัวปีที่แล้ว
เก้าวัดก็ถูกต้องแล้ว
ผมต้องหาทางออกหลายทาง
เอ็ด ไปเออเอ็ดไปเอ็ดมาก็มาลงเฮาคือเก่า
ค่ะ
เดี๋ยวนะเพื่อพอถ้าเราไปรับแขกอยู่
อันนี้ ยกตัวอย่างหลายๆช่องที่มีปัญหาแล้วออกแล้วเดินออกไปจากบ้านเรา
เจ้าถ่ายอยู่ เจ้าถ่ายด้วยซะฟังลุงนะ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวว่าไอ้ไปหาว่าไอ้ สายบุญอมเงินบริจาคอะไรพวกนี้
เออ เออ
ถามจริงถ้าคุณไม่มีพฤติกรรมคุณก็คงไม่พูดอย่างนั้น
ค่ะ
อืม คนน้อยก็ว่าอ้าวรับบริจาคผัดเอาไปไหนเอาไปหันเอาไปนี่แหละมันเฮาเจ็บสมองเนาะแล้วเฮาเอ็ดแบบสบายไปเลย
ครับ ไอ้ส่วนที่เหลือของสร้างปู่ปาริจิตอ่ะน่าจะเหลืออยู่ประมาณ200,000ผมก็จะเอาไปใส่บัญชีไว้ จนกว่าคดีจะจบ ถ้าคดีจบสร้างได้ก็สร้างต่อเลย
โอ้ย
แต่เอาเงินไปเข้าบัญชีไว้ไม่ไปยุ่งกับเงินตรงนี้
พอโอมเว้ยว่าพื้นอัน อาจารย์โสมเทศนะ อันพญานาคมาโตยแล้วละว่า
ครับ
อันวัดอื่นนะสร้างพญานาคแล้วปิ้นหัวโอ้บัดนี้อาจารย์เสริมแล้วปิ้นหัวเฮาวัดเนาะ บัดนี้กับ เล่าเว้าศักดิ์สิทธิ์เด้อพญานาค
อันนี้นะ
ก็
เออ
ที่ช่วยนะคะช่วยชี้แจงในเรื่อง
พระอาจารย์ ให้เขาเรียก
ชี้แจงในเรื่องของ
มีทั้งหมอธรรมมีทั้ง ฤาษี
เงินนะคะใน
เออ
เพิ่นมาเฮ็ดเนี่ยนะครับตอนที่
เออ
ที่ ทำสำเร็จแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ถวาย
บูชาบายสี
เออ
แต่ว่า
บวงสรวงบายสี
เออเพิ่นแล้วเฮาปิ้น
มีบายสีเทพบายสีอะไรที่ทำที่ผมทำยิ่งใหญ่นั่นแหละ
เอกสารหรือว่า เงินนี้นะคะเพื่อ
เออเฮาปิ้นอันไปทางตะวัน
ครับ
ที่จะ
ตกบอกเพิ่นเว้า
นั่นแหละครับ
ทำเป็นกฐิน
นะอืม
ในนิมิตคือให้หันหน้ามาทางนี้
เออ
ช่องนี้ของเบนนะ
ให้หันหน้าอ้าปากมาทางนี้
อืม
หมายถึงว่าไอ้ที่หันก็หันมากับด้านนี้
เนาะอิงอยู่ประตูเนาะ
มันไม่น่าทำครับ
เออ อาจารย์โชงก็ว่าแล้วนะละบ้านนี้ก็เขาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะแอนแอนมาอาจารย์โชงไปพี่ว่า อันช้างพญานาคปิ้นหูเฮาวัดไผเคยเอ็ดวัดอื่นผัดปิ้นออก ปึ๊บลงมอเตอร์ไซค์ตาย เออสนกระบักนึงมา
เออ
อาจารย์โชงไปพี่ว่าช้างพญานาคปิ้นหูเฮาวัดว่าเลย
อย่างตอนนั้นผมก็แย้งอยู่ว่าผมก็ว่าอยู่ว่าหางน่ะ
กลึบลง เฮาเออ
หางปู่ปริจิตมันจะไปทางทิศตะวันออก
เออ
บอกให้มันเฉียงออกไปหน่อย สะบัดหางไปอย่างนี้หน่อย
แล้วก็
ไม่ได้ไปอย่างนี้
เล่าว่า
ก็เลยสะบัด
รถไถใหญ่มาแล้วได้บัดนี้
ก็ออกแบบซอยพอดีเพราะว่า
มาสักทีเดียวแล้วเอา
บางทีถ้าเกิดเราทำไปนั่นจริงๆมันก็จะเป็นอย่างนี้
แล้วก็ รถไถใหญ่มาวื้อวื้อวื้อแล้ว
ก็เลยเบี่ยง
โอ้ยเป็นใบอีนี้จ้าเจ้าเป็นใบอีนี้บ่พวงมาลัยหลุดปุ๊บเด็กๆอีท่านคือมึงเอาว่ะ
ปลั๊กไฟมีอันเดียวนี่บ่ลุง
อันมีอีกอันหนึ่งอยุ่มวนหนึ่งครับ
บ่ที่ เสียบไฟอยู่ในกลางถนนนะ
ลาวเว้า
ฮะ
แล้วก็
ที่เสียบไฟกระพริบอยู่กลางถนนนะ
คนกำลังไหลมาโบดแบบมาโบดน้ำลาวนะ
ครับอยู่เพื่อนช่างพงอ่ะเขาไปเอาก็ได้
ลาวไปพญานาคแล้วนะ
ใครไปเอาก็ได้ครับสีฟ้าอ่ะ
เออเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวจะไปเอา
แล้วก็ลาวก็เฮ็ดที่โลกกับเขาที่เลขทู
ติดกับพี่เน่งอะมีอยู่มวนหนึ่ง มีสองมวนสีฟ้า
ไม่ได้พญานาคโวยเด้ออาตมานะว่ะ
แต่มันเป็น ของพี่เน่งเนี่ยยืมเพิ่นก็ได้ เพิ่นม้วนไว้เพิ่นบ่ได้เก็บ
เราสัมผัสอยู่กับอันพญานาคได้นะว่ะ คอยละฟังคู่มือเด้อคอยนะ เมื่อมือ ได้
สร้างปู่ปาริจิตเนี่ย
อยากแล้วเลขทุกคนไม่ได้เด้อคอย
ค่าช่าง 600,000 ช่างที่ 600,000
อันนี้เฮ็ด คอย FC เขาซื้อเนาะ
ค่าช่างได้ 600,000
คอยได้ฟังสองเลข
ได้เงิน 1,300,000
เลขเขาค่อยด่าเด้อคอยแม่ซื้อเลขได้
1,300,000
7 นาทีกว่า
1,300,000มันจะเหลือส่วนต่างอยู่ที่
เออไป ได้ก็ลง
1,300,000นี่มันส่วนต่างเท่าไหร่
อันนี้เฮ้ย
แปด
ผู้กองมาแล้วนะ
ค่าช่างเหลือ700,000 700,000นี่ก็ตอนนี้มันเหลือ400,000ที่ผมลงทุนไปแล้วเนี่ย
ไปเลยพี่
800,000กว่า 900,000แล้วก็ เงินต้นทุนที่ผมลงเงินสร้าง100,000
นะซื้อให้
ครับที่ผมร่วมสร้าง
เฮ้ยอ่อนแล้วแล้วอ่ะอ้อพวกคนในเด้อ
จ้ะ
เพิ่มมาห่อนเด้อ
เปิดบัญชีครั้งแรกนะผมเปิด100,000มันได้จากการที่ผมไป ทำงานเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย หลายอย่าง
เขาจะถามเจ้า